เปิดอันดับ 10 แข้งแพงสุดในตลาดฤดูหนาวครั้งนี้นะครับมีนักเตะแมนซิตี้ถึง 4 คนครับโอ้โหนะครับอ่ะตลาดฤดูหนาวที่ผ่านมาครับก็ปิดลงไปที่เรียบร้อยแล้วครับมีการย้ายเข้าย้ายออกกันเยอะแยะทั้งยืมตัวทั้งอะไรนะครับที่น่าสนใจมีหลายคนเลยนะแต่มีอยู่10 คนครับที่ค่าตัวแพงมากนะครับเป็น top 10 รอบนี้นะฮะแล้วดันมีนักเตะแมนซิตี้ถึง 4 คนใน 10 คนนะครับโอ้โหมันแบบเอ้ยมันจะมีซื้ออะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะฮะในรอบที่ผ่านมาเพราะว่าจริงๆแล้วแมนซิตี้อาจจะฟอร์มกระท่อนกระแท่นในช่วงแรกๆด้วยนะเลยต้องเสริมทัพหนักเลยนั้นหนักจริงๆครับกระเป๋าหนักด้วยใช้เงินไป100 กว่าล้านปอนด์นะครับอ่ะ10 คนมีใครบ้างเดี๋ยวไปไล่ทีละคนเลยนะครับว่ามีใครบ้างนะฮะในตลาดซื้อขายฤดูหนาวที่ผ่านมาครับเอาอันดับ 10 ก่อนนะครับมาเชลมูเนสซี่นะครับจากแรงครับไปวูฟแฮมตันด้วยค่าตัว 16 ล้านปอนด์ฮะคนต่อมาครับเป็นแรงไปวูฟเหมือนกันฮะคือเอ็มมานูเอลอักบาดูนะครับจากราคา 16.6 ล้านปอนด์นะครับอันดับ 8 ครับดอนเยลมาเลยครับบรูเซียดอร์ทมุนด์ไปอาร์เซนอลราคา 20 ล้านปอนด์นะครับอันดับต่อมาอันดับ 7 นะฮะเจเนลฟิโลจีนะครับแอสตันวิลล่าไปอิฟวิทาว20 ล้านปอนด์ซื้อ 20 แล้วขายออก 20 นะสำหรับวิลล่านะครับแล้วก็อันดับ 6 ครับสเตฟานซิมัสครับก็เนินแบกไปไบรตัน 20 ล้านปอนด์นะครับอ่ะมาถึง top แมนซิตี้บ้างฮะนะครับเดี๋ยวนะแมนซิตี้คนแรกที่ติดโผคนนี้ครับเป็นอันดับ 5 วิกเตอร์เฮสจากพันมาลัสครับไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ราคาค่าตัว 29.6 ล้านปอนด์ครับถัดออกมาครับเป็นอันดับ 4 เป็นแมนเชสเตอร์แต่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแพทริกดอกูครับจากเลเช่ไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดราคาค่าตัว 29.9 ล้านปอนด์นะครับอันดับ 3 ครับอับดูโกดีคูซานอฟครับจากร้องไปแมนซิตี้ครับไอเด็กกองหลังที่เป็นกระแสมากเด็กอุซเบย์นะครับค่าตัวเป็นอันดับ 3 ในรอบซื้อขายนะครับราคาตัว 34.19 ล้านปอนด์นะครับจริงๆเขาซื้อขายเป็นยูโรนะแต่ว่าแปลงเป็นเงินปอนด์จากอันดับเนี่ยก็เป็นราคานี้ฮะ 34.19 ล้านปอนด์ครับอันดับ 2 ครับนิโก้คอนซาเลสครับ FC ปอร์โต้ไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับราคา 50 ล้านปอนด์ครับส่วนอันดับ 1 ครับเป็นใครมาจากไหนไม่รู้นะครับแต่แพงที่สุดครับและล่าสุดยิงแฮตทริกให้แมนซิตี้ชนะนิวคาสเซิลด้วยนะครับก็คือโอมามามูสครับจากแฟรงก์เฟิร์ตไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ราคาค่าตัว 64.1 ล้านปอนด์ครับโอ้โหนี่คือค่าตัวแพงสุดแล้วฮะของตลาดซื้อขายรอบนี้นะฮะแล้วก็แพงลิตเลยนะฮะเป็นเด็กแฟรงก์เฟิร์ตก็ลีกเยอรมันธรรมดาเนี่ยนะครับลงนัด2นัดแรกก็แพงลิตเลยฮะก็ยิงแฮตทริกให้แมนซิตี้ชนะนิวคาสเซิลได้นะครับโอมามามูสเป็นนักเตะอียิปต์นะครับประเทศเดียวกับโมฮัมเหม็ดซาร่าด้วยนะครับมันเหมือนกับลิเวอร์พูลมีซาร่านะครับแมนซิตี้มีโอมามามูสนะครับอ่ะนี่เป็น10อันดับนะครับของนักเตะที่แพงสุดในรอบหน้าหนาวนี้นะฮะอ่ะพรุ่งนี้มีคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวไปดูกันในพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ